อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วช่วงเวลาที่ผมอัดอั้นตันใจมาก หลังจากที่ผมหยุดทำคลิปไปกว่าสองเดือนเนี่ย สุดท้ายแล้วผมก็ไม่อยากทิ้งสิ่งที่ตัวเองทำครับ ก็ฝืนมาตกปลาอีกด้วยความที่แบบว่าเราก็ติดติดขัดขัดทางด้านจิตใจอ่ะมันอาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ อ่าแต่ใน สองถึงสาม ทริปที่กลับมาทำอ่ะ เกิดพายุขึ้นทุกคลิป ทุกคลิปทุกทริป จนมันเต็มที่แล้ว ผมแอบไปร้องไห้คนเดียว ก่อนที่จะไปทริปในวันเกิดของลูกชายในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลาคม แอบร้องไห้คนเดียวในห้อง แต่ก่อนที่จะขึ้นมาร้องไห้คนเดียวในห้องเนี่ยสอบถามไปยังทางนู้นก่อนว่า เป็นยังไงบ้างอากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างมีโอกาสที่จะเกิดพายุเกิดขึ้นไหม แพพี่ก้างนั่นเองครับ ผมสอบถามเลยเอาชัวร์ๆนะพี่ มีไหม เขาบอกว่าพายุได้สงบไปพักใหญ่แล้วไม่มี วี่แววว่าฝนจะตกหรือจะเกิดพายุเกิดขึ้นเลย อ่ะ ตอนนั้นแหละ ผมขึ้นมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้อง เอาวะทริปนี้คลิปสุดท้ายแล้วผมอัดอั้นตันใจมากผมไม่ไหวแล้วผมไม่รู้จะไปทางไหนดี อืม ผมพูดคนเดียวในใจแบบอัดอั้นตันใจมากๆอ่ะ เออผมไม่รู้ว่าท่านคือใคร และผมไม่รู้ว่าอดีตชาติของผมคือใคร ทำไมท่านถึงไม่ให้ผมทำเหมือนคนอื่นๆ ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมผมทำถึงทำเหมือนคนอื่นๆไม่ได้ ผมไม่รู้แหละ หากในคลิปนี้ ท่านไม่มา ไม่เกิดพายุขึ้น อ่าไม่เกิดพายุขึ้น หรือไม่มีอะไรที่ทำให้ผมรู้ว่าท่านมา ไม่ไม่แสดงตัวตนออกมา ผมจะทำเหมือนคนอื่น ผมจะใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆผมพร้อมที่จะแตกแล้วในทริปนี้ ผมพร้อมที่จะแตกผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้ว ผมจะเดินหน้าทำเพื่อครอบครัวทำให้มันสุดอะไปให้มันสุดอะ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นเชื้อสายของใครผมไม่รู้ว่าท่านคือใครหากท่านไม่มาไม่แสดงตัวให้ผมเห็นไม่ทำให้ผมรู้ว่าท่านมานะ ผม จะใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆผมจะไม่สนอีกต่อไปแล้ว ไม่สนโลกแล้ว ผมจะปลดเปลื้องทุกอย่างและคิดว่าทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมคิดไปเอง ไม่ว่ามันจะมันจะถูกมันจะใช่สักกี่ครั้งผมจะลบมันออกจากสมองให้หมดและใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆแล้ว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ
งานยากครับบอกเลย โอ้โหดอก
นี่เลย หาดูได้เลยในคลิปนี้ ผมไม่เคยไปบอกใคร แต่อาจจะบอกคร่าวๆกับพี่ก้างไปส่วนหนึ่ง แต่ทั้งหมดไม่ได้บอกมีแต่แฟนที่รู้ อืม ผมอัดอั้นตันใจมาก แต่ในคลิปนั้น คลิปนั้น อ่า คลิปเนี้ย ทำให้ผมได้คำตอบอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าสิ่งที่เห็นน่ะคือสิ่งเหล่านี้ เกิดพายุขึ้น จากที่ได้ปลาตัวแรกเลย จากที่ปลากินตัวแรกเลย เกิดพายุอันนี้ขึ้น ไม่ต้องคิดเป็นสิ่งอื่นเลย จากสิ่งที่ จากสิ่งที่เราไปศึกษามาแล้วเราก็เรียนรู้มาส่วนหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยใช่แน่นอน อ่า จากจินตนาการของเรานะ ใช่แน่นอน ส่วนตรงนี้สิ ที่ทำให้ผมเขวไปเลย ทำให้เราไม่รู้ว่าสิ่งไหนกันแน่สิ่งนี้ มาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ผมพบเจอกับสิ่งนี้ครับ อ่า นี่ ผมบอกได้เลยว่า ตอนที่ผมเห็นอะ ตอนที่ผมเห็นทั้งสามสิ่งเนี้ย สามสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นอะ ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ ไม่เคยเจอสิ่งแบบนี้เลยตั้งแต่ตกปลามาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตน่ะ อาจจะมีครั้งหนึ่ง อาจจะมีครั้งหนึ่ง อ่า มีครั้งหนึ่งที่ผมทำแบบนี้โดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งเนี้ยก็ทำโดยไม่รู้ตัวอีก แต่เกิดสิ่งเนี้ยขึ้นมา แล้วตอนที่ผมเห็นอะ คือมัน มันอบอุ่นไปทั้งใจทั้งกายแบบ มันแบบ อื้อหือมันบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่โอ้ แบบโอ้โหแบบ มันทำแบบมันเหมือน มันเหมือนเราได้รับรับยาชุบชีวิตอ่ะ มันบริ้งมากมันแบบ ฮะ อ่าแล้วตอนที่เห็นภาพเนี้ยภาพเนี้ย ภาพที่สองเนี่ย ภาพแรกก็กลัวๆแต่ก็รู้สึกอบอุ่น ภาพที่สองเนี่ยคือชัดมากแล้วแบบรู้สึกอบอุ่นมากจนผม ยืนนิ่งไปแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยบันทึกไว้บันทึกไว้แล้วค่อยกดถ่ายถึงจะได้ภาพนี้มาและวิดีโอนี้มา อ่า แล้วให้ผมคิดว่ายังไง อ่ะ เพื่อนๆหลายๆท่านน่ะถ้าผมเอาภาพนี้มาแปะไว้อะแล้วให้ผมคิดไปเองอะคิดได้ แต่เมื่อคุณเจอภาพแบบนี้แล้วสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้สิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณคิดก่อนหน้านี้ แล้วมันส่งมาให้เห็นภาพเหล่านี้ คุณจะยังคิดว่าผมคิดเองอยู่ไหม ผมต้องบอกว่า ผมจะลงในสตอรี่ของตัวเองเสมอใน ในบ้านฟ้าว่า ทุกภาพมันมี มันมีเหตุ ทุกภาพมันมีเหตุ อืม หลังจากนั้นผมคิดว่าคิดว่าแน่นอนครับว่าผมได้คำตอบจากสิ่งเหล่านั้นแล้วอ่ะใช่ ใช่เรารู้แล้วว่าเรามีเชื้อสาย แต่ที่มาในวันนั้นที่ผมจินตนาการออกก็คือมีทั้งพญานาคและคชสาร ถูกไหม ทีนี้มันทำให้เราคิดนั่งคิดว่า แล้วท่านคือใครล่ะ ท่านชื่ออะไรล่ะ อ่าทีนี้ก็ต้องมาหาอีก ทีนี้ก็ต้องมาหาอีกมานั่งคิดอีกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันจริงเหรอ เออ แล้วสรุปนี้เราจะทำอย่างนี้ต่อไปได้หรือเปล่า เราจะทำอย่างนี้ต่อไปได้หรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดมันขึ้นจริงเหรอถึงถึงแม้ว่าเรื่องในวันนั้นมันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามแต่แต่ภาพที่เราได้ ซึ่งมันมากับตรงกับสิ่งที่เราอธิษฐานไปสิ่งที่เราถามไป สิ่งที่เราพูดไป อ่าซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นความบังเอิญแต่นั่นมันคือคำตอบให้เราแล้ว ใช่ไหม อ่ะมันคือคำตอบให้เราแล้วอะ แล้วจะคิดอะไรมากอีกอะ แต่